จบกันไปแล้วกับงานเปิดตัว F1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับการฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของการแข่งขัน ที่มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ที่ โอ ทู Arena กรุงลอนดอน ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา งานนี้ทั้ง สิบ ทีมต่างนำเสนอรถแข่งใหม่ของพวกเขา พร้อมเปิดตัวนักแข่งทั้งหมด ยี่สิบ คนที่จะลงสนามในฤดูกาลนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการต่อสู้ของทุกทีม เรามาดูกันว่าแต่ละทีมเปิดตัวรถแข่งอย่างไรบ้าง เริ่มที่ Ferrari ทีมนี้เปิดตัวรถแข่งใหม่ที่มาพร้อมกับสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ และแถบสีขาวที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ต่อที่ Mercedes ก็กลับมาพร้อมกับการออกแบบที่คุ้นเคย นั่นก็คือสีเงินที่เป็นเอกลักษณ์ของทีม ด้าน Red Bull ก็ยังคงใช้ลายเดิมจากปีที่ผ่านมา แต่การออกแบบยังคงดูสวยงามและมีเสน่ห์เช่นเคย ฝั่ง แมคลาเรน มีการออกแบบที่โดดเด่นด้วยการผสานสีส้มและสีดำ ซึ่งเป็นสีประจำของทีม พร้อมกับการออกแบบลวดลายที่เน้นความล้ำสมัย ส่วน Aston Martin ยังคงใช้สีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมเหมือนเดิม โดยในงานนักแข่ง F1 ทั้ง ยี่สิบ คนก็ได้มารวมตัวกัน รวมถึงนักแข่งอย่าง แม็กซ์ เวอร์สตัปเปน แชมป์โลก สี่ สมัยล่าสุดจากทีม Red Bull และลูอิส แฮมิลตัน อดีตแชมป์โลก เจ็ด สมัย ที่จะย้ายไปร่วมทีมม้าลำพอง เฟอร์รารี่ในฤดูกาลนี้ หลังจากงานเปิดตัวก็ถึงเวลาที่จะเริ่มทดสอบรถแข่งก่อนเปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะจัดขึ้นที่บาห์เรนระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และการแข่งขันสนามแรกของฤดูกาลจะเริ่มขึ้นวันที่ สิบหก มีนาคม ในรายการออสเตรเลียนกรังปรี จะเกิดอะไรขึ้นในฤดูกาลนี้บ้าง ร่วมเป็นกำลังใจให้นักแข่งของคุณ และติดตามการแข่งขันได้ตลอดทั้งปี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า